เจ้าว่าสี มีร่างใหม่ เคราะห์ก็หาย บุญก็ส่ง หนู ดำแดงไม่ใช่ ดำดงร่างกายก็คง กระพัน พระคุณท่าน พญาครุฑ ท่าน ได้พูดบอกให้รู้ให้เราตามหา เนื้อคู่ ร่างเก่าจะได้สู่คืนฉัน เนื้อคู่ ที่จะมา เป็นผัวจะต้องถูกตัวไม่คัน เนื้อคู่ของหนูน่ะถ้าโดนตัวหนูแล้วจะต้องไม่คันโชคดีนะที่หนูไม่